เอา on air ครับ on air นะครับ5 ทีครับ ไปแล้วครับ ไปนะ ไปหนึ่ง ไปได้หนึ่ง พร้อมกันสอง สาม สี่เฮ้ยเจ๋งเว้ย ห้าพี่เอยังไหวเปล่าพี่เอไหวไปหก อ่ะเจ็ด อย่าหมดก่อนพี่เอนะแปด เก้า 10อ่ะเปลี่ยนทุกคนต่ออีก10 ทีครับผม เฮ้ย
ถือ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนุกกี้
มันยัง on ฟิวอยู่
นุกเป็นคนนับนะ
ท่าที่นุกผมท่าที่ cover event นะเมื่อกี้ เนาะเด็กโชว์น้องมันวิ่งบนกูได้ไหมฮะ
เอาท่าธรรมดาก่อนเถอะนุกกี้
นอนบนกูคืออะไร อ๋อคือให้นั่งบนพี่นุ๊กไปนั่งเลยเหรอ โอ้ยสบาย ไปหนึ่ง หนักชิบหาย สาม สี่ มึงลงมาวิ่งกับกูเลย
ลงไปวิทย์
หก มาแล้ว เอาละหกไป เจ็ดตบมือ ได้แปดแปดเจ็ดตบมือนะไปเจ็ดตบมือ ตบ อะไรเนี่ย ทีสุดท้ายทีสุดท้ายครับยืนเป็นกล้องด้วยยืนเป็นกล้องก่อน ไปที10ยิ้มไป
ยังไม่ได้กดปิดนะ
ครับ อย่าลืมมาวิดพื้นกับพวกเราครับ 1,000 ทีครับคุณผู้ชม อันนี้เต้เต้ครับ เอมี่ บิ๊ก ชอย แล้วก็พี่เอกครับ แล้วก็ไอเด็กโฉดครับ อย่าลืมมาวิดพื้นพวกเราครับ
เสื้อนะครับของทีที่เขียนว่า if we lose
Stay fit and stay healthy, my friends. See you next clip. Bye bye.